สวัสดีครับ มาพบกับผม นายนนท์เรื่องเล่า วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องภาคต่อของเสือสมิงเจ้าป่า แต่จะเป็นเรื่องราวใหม่ดำเนินใหม่ ต่อจากภาคนี้แล้ว แต่มันก็ยังเป็นเสือสมิงตัวเดิม เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญไปรับฟังภาคต่อของเสือสมิงเจ้าป่า 2ได้แล้วครับ ครั้งหนึ่งมีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งกำลังจะเดินทางไปเที่ยวป่า หรือว่าเที่ยวหมู่บ้านแห่งนั้น และพวกเขาก็ได้เตรียมข้าวของเพื่อที่จะออกเดินทาง พอรุ่งเช้าพวกเขาก็ออกเดินทางไป แล้วหลังจากนั้นก็ไปถึงหมู่บ้านไม่กี่ชั่วโมง แล้วหัวหน้าหมู่บ้านก็ต้อนรับเป็นอย่างดี และให้กับข้าวให้น้ำให้ทุกอย่างเรียบร้อย จัดแจงอะไรไปหมด แล้วนักศึกษากลุ่มนั้นก็ได้ศึกษาวัฒนธรรมของคนในป่า และวิถีชีวิตของคนในป่า จนอยู่มาวันหนึ่งนักศึกษากลุ่มนั้นได้สอนความรู้ศึกษาความรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งให้ผู้นำหมู่บ้านเป็นผู้นำสอนวิชาความรู้ต่างๆและวิถีชีวิต แต่จะมีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งในกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ที่จะไม่ชอบป่าเอามากๆ พวกนั้นมักจะบ่นอยู่เสมอว่า แล้วไม่มีเน็ตใช้กันบ้างเหรอ ทำไมหมู่บ้านไม่มีความเจริญอะไรอย่างนี้ สองคนนั้นตอบ คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า อย่าพูดได้แล้วนะ นี่เรามาเที่ยวทัศนศึกษาป่านะ มีหมู่บ้านในป่าแบบนี้ก็ถือว่าดีแค่ไหนล่ะ คนหนึ่งพูด ส่วนอีกคนก็ยังเฉยเมยไม่เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นเลย และหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินสำรวจป่าไปเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่ง นักศึกษาสองคนได้เข้าไปเล่นในป่ากัน ว่าจะหาที่สงบๆไปคุยกัน คือคนที่บ่นให้นักเรียนพวกนั้นหรือเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ และพวกเขาก็ไปเจอเสือตัวหนึ่งท่าทางดุร้าย แต่พวกเขาคิดว่าใจดี พวกเขาก็เลยเข้าไปหา พอเข้าไปหา ก็ไปเจอมันขู่ร้องคำรามใส่ มันจะกระโดดใส่ มันจะกระโดดเข้าใส่ได้แล้วแต่พวกเขาก็หนีมาได้ ซึ่งพวกเขา ก็ได้มาบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ของพวกเขา แล้วเขาก็บอกอาจารย์ว่า อาจารย์คะ มีเสือสมิงอยู่ในป่าค่ะ ใช่ครับ ผู้ชายกับผู้หญิงตอบ ล้อเล่นน่ะมันจะมีไปได้ยังไงอ่ะ โกหกไม่เชื่อหรอก จริงๆนะคะ จริงๆค่ะ ชาวบ้านก็ตกใจ ชาวบ้านคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่าไหนบอกว่าจัดการไปหมดแล้วยังไง ยังมีอีกเหรอ ชาวบ้านคนหนึ่งพูด ส่วนอีกคน ก็ตอบลุกลี้ลุกลนว่า นั่นน่ะสิมีอีกเหรอ มันน่าจะหมดไปแล้วนี่ อะไรกันแน่เนี่ยเหรอแต่ว่าปราบมันไปแล้วไง คนนั้นก็พูดขึ้นจนผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไง แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ไหนบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยสงบยังไงล่ะ คือ ผู้ใหญ่บ้านพูดอะไรไม่ออก ไหนบอกว่าเสือมัน หมดฤทธิ์ไปแล้ว แต่ทำไมมันยังฟื้นกลับขึ้นมาได้ ทำยังไงดี ผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้น หลังจากนั้นวันต่อมาก็ปรึกษาหารือกันอีกว่าจะจัดการกับเจ้าเสือตัวแสบนี้ยังไง คิดอยู่นานหลายวัน ผ่านไป3 วันกว่าครึ่ง คิดได้แล้วก็มาปรึกษากันว่า จะไปจ้างหมอผีมาจัดการมันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสมิงโดยตรง ดังนั้นผู้ใหญ่บ้าน ก็เดินทางไปหาหมอผีอำ ที่ ท้ายหมู่บ้าน เพราะบ้านแกอาศัยอยู่ใกล้น้ำตก พอไปถึง แกก็นั่งสวดมนต์สมาธิภาวนาอยู่ จนกำนันได้ไป ขึ้นไปหาแกบนบ้าน แล้วก็พูดว่า อาจารย์ อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องอยากให้ช่วย สักพัก อาจารย์ก็ลืมตาขึ้น พออาจารย์ลืมตาขึ้นอาจารย์ก็ถามว่า มีอะไร อาจารย์พูด มีเสือ พอกำนันยังไม่เอ่ยถาม เสือสมิงใช่ไหม กำนันก็ทำหน้าตกใจ ว่าอาจารย์รู้ได้อย่างไร ว่ามีเสือสมิงออกอาละวาดอีก คราวที่แล้ว มีนายพรานผู้เก่งกาจ จัดการมันไปแล้ว แต่ไอตัวที่แกจัดการน่ะ มันเป็นตัวเมีย ไม่ใช่ตัวผัวมันหรอก แต่ตัวเนี้ย แกร่งกล้าอย่าบอกใครเลยนะ อาจารย์พูด กำนันก็บอกว่างั้นเหรอ กำนันตอบกลับ เรื่องนี้เดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเอง เพราะข้าน่ะ จัดการกับมันได้ เพราะข้าเคยสังหารเสือสมิงมาแล้วกี่ตัวล่ะ ครับ ขอบคุณครับ กำนันขอบคุณ และอาจารย์ก็อาสาจะปราบให้ทันที พอวันต่อมา ประมาณ4 เดือน พวกอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาพวกนั้นเกือบที่จะโดนฆ่า จึงพาไปที่จุดเสือสมิงมันปรากฏตัวในตอนบ่ายๆพวกนักศึกษาก็พูดขึ้นมาว่า ตรงนี้ล่ะค่ะฉันเห็นร่องรอยมันอยู่ตรงนี้ครับใช่ผมเห็นตรงนี้ เมื่อได้ข้อสรุปแล้ว อาจารย์ก็เตรียมปักธูป แล้วก็ต้องคาถาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะจัดการเพชฌฆาตเสือสมิง นั่นเอง และหลังจากนั้น อาจารย์ก็ได้สั่งว่า ทุกคน เตรียมข้าวเตรียมปลาเตรียมน้ำให้พร้อมนะ เพราะว่าคืนนี้เราจะอยู่ที่นี่กัน ถ้ามันไม่มาเมื่อรืน มันก็มาตอนเช้านั่นแหละ อาจารย์พูด แล้วอาจารย์ก็บอกให้ทุกคนรอจนมืด จนถึงตอนเช้าจริงๆอย่างที่อาจารย์คิด มันก็กำลังจะมา มันปรากฏตัว แท้ที่จริงแล้ว มันเกือบจะมาถึงรุ่งเช้า มันอยู่ในเวลาตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนพอดี เพราะว่ามันเป็นเวลาสัตว์ทุกตัวที่กำลังนอนหลับ แต่มันเป็นเวลาสัตว์ร้ายที่จะออกหากินในเวลากลางคืนนั่นเอง พวกเราตกใจกลัวกับเงาสิ่งตรงหน้า อาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลัวมันหรอก มีกูอยู่ทั้งคน กูจะเป็นคนสังหารมันเอง อาจารย์พูดขึ้น หลังจากนั้น เสือตัวนั้นก็ปรากฏร่างของผู้ชายขึ้นมา เสือสมิงไม่ได้แค่ปลอมตัวเป็นผู้ชายได้อย่างเดียว สามารถปลอมแปลงเป็นใครก็ได้ เลียนแบบใครก็ได้ ตามจิตของมันที่ต้องการ เพราะมันมีวิชาอาคมแก่กล้ามาก จนไม่มีใครเทียบได้ อาจารย์สำนักไหนก็ไม่สามารถกำราบมัน มาดูซิว่าอาจารย์ผู้นี้จะสามารถกำราบมันได้ไหม อาจารย์กำลังท่องคาถา สวดอะไรบางอย่างที่จะตอบโต้เสือร้ายตนนี้ และอาจารย์ก็บอกว่า เสือสมิง คราวที่แล้วเขาฆ่าเมียมึงตาย เพราะอะไรมึงก็น่าจะรู้ มึงปล่อยวางซะ ที่มึงเป็นแบบนั้น เพราะว่ามึงผิดครูบาอาจารย์ มึงบาปกับครูบาอาจารย์ มึงบาปกับตัวเอง และมึงไม่ได้บาปกับใคร ไม่มีใครทำอะไรมึงทั้งนั้นแหละ ไม่ ยังไงกูก็ไม่ปล่อยวาง วันนี้กูจะมาแก้แค้นให้กับเมียของกู เสือสมิงตัวนั้นพูดขึ้น และอาจารย์ก็บอกว่า ถ้ามึงไม่ฟังกู เห็นทีกูกับมึงจะต้องสู้กันเสียแล้ว อาจารย์พูดขึ้น หลังจากนั้นทั้งสองก็ท่องคาถาไป และหลังจากนั้น ทั้งสองก็สู้กันอย่างดุเดือด ทั้งชาวบ้านก็ตกใจกันต่างระนาว แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมด ทั้งหมู่บ้านทั้งป่า แล้วก็คนตัดสินได้เกิดขึ้นมาว่า เสือสมิงได้ถูกกำจัดไปแล้ว นั่นเอง สรุปแล้วอาจารย์เพชฌฆาตผู้นี้ได้เป็นผู้ชนะ สรุปเสือสมิงตนนี้สุดท้ายก็ถูกกักขังวิญญาณโดยหม้อดิน พอรุ่งเช้า ทุกคนช่วยกันเอาหม้อดินใหญ่นั้นน่ะ ไปฝังไว้ที่ไม่มีใครเห็น และหลังจากนั้นตำนานของเสือสมิงเป็นแค่เรื่องเล่าของหมู่บ้านนี้เท่านั้น มีแค่ความทรงจำและเรื่องเล่าให้กับลูกหลานต่อไป นักศึกษาพวกนั้นหลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปที่กรุงเทพ และกลับมาเยี่ยมหมู่บ้านนี้ในรอบหลายปีอีกครั้ง และพวกกำนันก็ฉลองกัน ในฐานะที่หมู่บ้านกลับมาอย่างสงบโดยแท้จริง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวเสือสมิง2ภาคต่อจากภาคที่แล้ว ถึงมันจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ยาวมาก แต่มันก็สนุกไหมล่ะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมใหม่ ในโอกาสหน้ากับนายนนท์ครับ